หลังจากเมื่อวานนี้ผมได้เอาคลิปฟอร์มการเล่นระดับเทพของอามัด ดิยาลโล่มาลงให้เพื่อนๆได้ดูกันไปแล้ว เมื่อเขาระเบิดฟอร์มทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ ดลบันดาลชัยให้ทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพลิกสถานการณ์กลับมาแซงเอาชนะกุหลาบไฟแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไปได้แบบสุดมัน หก ประตูต่อสี่วันนี้ แมนยู เดลี่จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาเก็บตกรายละเอียดจากเกมนัดดังกล่าวกันอีกสักนิด ด้วยไฮไลท์การประสานงานขั้นสุดยอดของฮันนิบาล เมจบรี้มิดฟิลด์อนาคตไกลร่วมกับดิยาลโล่ในช่วงท้ายเกมของนัดดังกล่าว เมื่อการเล่นของพวกเขานั้นทำให้ผู้เล่นของแบล็กเบิร์นกลายเป็นเหมือนเด็กน้อยกันไปเลยทีเดียว ส่วนจะเทพขนาดไหนนั้นไปรับชมได้พร้อมกันเลยครับ
Six, four. Last couple of minutes. Ahmad. Going through his tricks here. Beautiful stuff. Ahmad worked it brilliantly. McCann. Six, four. Last couple of minutes. Ahmad.
แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิป
Going through his tricks here.
เลยแล้วไว้พบ กันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
Beautiful stuff. Ahmad worked it brilliantly. McCann.